สูตร Feel Great ช่วยเพิ่ม จี แอล พี วัน โดยไม่ต้องใช้ยา ฮอร์โมน จี แอล พี วัน ช่วยคุมหิวอิ่มนาน ลดไขมัน ลดน้ำตาล ลดดื้ออินซูลิน และเพิ่มการเผาผลาญ วันนี้มามาแนะนำตัวช่วยที่ทำให้คุณเพิ่มฮอร์โมน จี แอล พี วัน ได้ โดยไม่ต้องกินยา โดยไม่ต้องฉีดยา ไม่มีผลข้างเคียง สมัยก่อนมาอ้วนกว่านี้เป็น สิบ โลเลยค่ะ นี่ก็สามารถที่จะลดลงมาได้ และก็ยังสามารถ enjoy eating ใช้ชีวิตการกินได้อย่างแบบอย่างที่เราอยากกิน สูตร Feel Great ง่ายๆแค่นี้ค่ะในการดูแลสุขภาพ มั่นใจได้ว่า สอง ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ปลอดภัยได้ผล ได้รับการรับรองใน พี ดี อาร์ เป็นแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกา ชายูนิมาเต้ทำจากชาเยอร์บามาเต้จากอเมริกาใต้ค่ะ มีส่วนประกอบที่ช่วยกระตุ้นการผลิต จี แอล พี วัน เช่น กรดคลอโรเจนิก อี จี ซี จี กรดเฟอรูลิก งานวิจัยและพบว่าชายูนิมาเต้ช่วยเพิ่ม จี แอล พี วัน ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่ม จี แอล พี วัน โดยไม่ต้องใช้ยาค่ะ ก็คือการกินไฟเบอร์ ซึ่งที่อเมริกายุโรปจะเรียกว่า Balance แต่ที่ในเอเชียในประเทศไทยค่ะ จะเรียกว่า BioSiS เป็นไฟเบอร์สูตรเฉพาะ จะช่วยให้ L เซลล์ในลำไส้ผลิต จี แอล พี วัน ได้มากขึ้นค่ะ สูตร Feel Great มีใน หกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตร Feel Great พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ